โอ้คุณนะ
ไปเลย
ตอนนี้มันปักขึ้นได้ป่ะพุ่ม
ครับผมก็สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับวันนี้กลับมาพ้อกับบ่าวภูมิเช่นเคยครับกับบ่าวต้น วันนี้เฮามาสองคนมา
สวัสดีครับ
เฮาสองคนมา ย้ายปลาจากไร่นาครับพี่น้อง แห่ปลาดุกครับ
แม่ปลาดุกน้ำมันเบิดแล้วที่ว่านเข่า
น้ำเบิดแล้วครับสิว่านเขาแล้วครับ หลายๆพี่น้อง
มันอยู่ไหนไหนอู้นี่ นี่จะป่าเนี่ยมาพุ่ม มันไหลน้ำมันน้ำหนาวไหมมาพุ่ม ทางน้ำไหลทางน้ำไหล
โอ้ ปลาต้นตักมาได้พอสมควรนะครับพี่น้องโอ้ยเต็มถังเลย
นี่ล่ะอ๋อนี่ไม่ได้ตัวยังไงหม่องนี่มาพุ่ม
ทางเขาไปเลยนะ ไหลมาน้ำเนาะว่าต้นพี่มันอยู่พี่ อยากเอาหยากก็ได้ครับพี่น้องมันปลาเขา
เมียนครับ
แต่ว่า ปลาปุ้มยำมันต้องห้อยตีนแท้
ระวังมันลงห้อยตีนพี่
นะ ว่าต้นเอาคูมาฟังนี่นะ
ทำไมอ่ะนี่บอก
โอ้
อ๋อโอ้ยมาหน่อยนี่
พี่น้องปลาดุกบัวหน่อยเลยครับ
เดี๋ยวจะไปใส่ไอ้บอแพงแยงไว้มันที่ขุนมัน
บ่ เวลาจับมันยังไง
เนี่ยครับ
ไหนบ่
มาหมดพี่
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสองบ่าวเช่นเคยครับพี่น้องมีโหมดส่งดาวให้ครับพี่น้อง
มีหรือเปล่าพุ่ม
มีแล้ว เป็นกำลังใจหาไผมีทุนทรัพย์ก็ส่งดาวให้สองบ่าวให้ด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ
อ๋อนี่เดียว ได้ต่อมาพุ่มพูด
โอ้
ได้บาท4 บาท5เข้าที่ว่านเขาไหม มันก็เลยต้องมาออกพี่น้องเอ้ย
สองบ่าวจะว่านเขาแล้วครับพี่น้อง พอดีมันมีโซลาร์เซลล์นะครับ อุ้ย
อ๋อ
นี่นะ
มันตัวบ่ใหญ่เนาะมาพุ่มเนาะ
เป็นไงกันไหน บ่ไปฟ้องหัวหันได้เกลือ นี่มันโดนมาพี่ มันอยู่ห้อยพี่
ให้มันอยู่หั่นล่ะมาพุ่ม
เดี๋ยวสิลืมมันไปมันตายดิ
ได้บ่บ่ได้มาพุ่ม พูดมันไปทางพุ่นหลายแล้วมาพุ่ม
พี่ โอ้
มีตัวใหญ่ต่อตัวนี้
ตัวใหญ่ให้
ปาด
เห็นปะ
บาทเดียว
จับไปใส่บ่อไหมนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
ที่นี่มันจับยาก
มันมีต้นเขา
มันไม่ต้นเขา
เปิ้นจริง
พูดนะ บาท2 บาทครับทีละ5-6 ตัว โอ้ครึ่งถังแล้วครับ
ปลาบ่หน่อยได้บ่พูดนี่
<laughs> ปลา เอามาลงพันกว่าตัวพี่น้อง
แม่น
แล้วเห็นมันเป็นป่าหน้าครับ
ถ้าเห็นมันกินตามธรรมชาติด้วยนี่ พูดสมุนเฮามาคูปลาใส่เฮาอยู่
มันทางมันก็สิเรือบ่ว่าต้น
มันสิบืนไปนะ
นี่ครับ โอ้ยหลายแห้งพี่น้องหุ่นฟังทางหุ่น
หลาย
นี่มาต้นเบิ่งมันห้อยน้ำแม่
จักเจ้าเบิดบ่เบิดดอกนี่มันอยู่น้ำผาเฮามาพุ่ม
พูดละ
มันบ่เข้า เอาดอกดีๆกัน
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองบ่าวคือเก่าครับพี่น้อง นี่นะ
ตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวหนาเฮ็ดออกกันสิพาไปหาเฮ็ดคือเก่าครับ
โอ้ยขนาดเห็ดดอกพี่น้องสิได้เบิ่งเห็ดจนเบื่อแล้วพี่น้องเลย
นะ ช่วงนี้จับปลาไปก่อนครับพี่น้องหาปลาไปก่อนพาไปถ่ายคลิปซื้อปลาซื้อหยังนะครับพี่น้องถ่ายคลิปทั่วไป
ครับ
เพื่อบอกอันขาดความเคลื่อนไหวนะครับ
เดี๋ยวพี่น้องสิลืม
เดี๋ยวพี่น้องสิลืม
<laughs> ผมเป็นอย่างนี้เดี๋ยวพี่น้องสิลืม
นี่ต้นบ้านต้น
ไหน
ถือผู้มันแล่ไม่ผล
ไหนอยู่
ตัวเดียว
นี่ตัวเดียว
นี่บ้าตัวนี้เนี่ยนี่จับได้บ้าตัว
จับต้องระมัดระวังเด้อปลาดุกนี่บ้าผู้ ไปใส่ไปใส่
ตัวหน่อยว่าเป็นหยัง
บ้า ตัวน้อยๆเดี๋ยวบ้าผู้เมย
โอ้เครื่องทางซีนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปปล่อยน้ำครับ ใส่อันนี้ควรระวังนะครับเงียงมันครับพี่น้อง
แม่นเงี้ยงปลา
<laughs> มันเงียงมันบ่ได้บ่ว่าต้น
บ่ได้ สามตัว
นะ3 ตัวครับพี่น้อง ช่วงหนึ่งอัน มันอยู่อัน นี้เนาะใส่ทอขาม
แม่นบ่อู้ว่า
มันละบืนหนีตายเบิดพี่น้อง นี่ตัวนี้แม่นบ่ว่าต้น
ไหน
นี่แม่น
แม่นเดี๋ยวเอาหมอนก่อน พี่มันมากพี่
นะ เดี๋ยวครับพุ่งมาตั้งไว้
โอ้ทางมาพี่นะครับผู้
พูดนะ เอาไปกุนครับพี่น้อง ตัวนี้มันจับยากเวลาเขามันก็ ป่าในหน้าก็จริงครับพี่น้องเวลาเขาเฮ็ดหน้าเขามันก็ลำบากเขา
มัน มีกอเข่าไหมบ่าผู้มันจับยาก
มันมีก่อเขา มันก็เป็นป่าธรรมชาติอยู่ ดึงก่อเขาได้บ่ว่าจะ
ฮะ
ดึงก่อเขานะ มืออื่นมันก็สิคอนอยู่มันก็สิไปจับง่ายอยู่เขา
แม่นคันตัวจำบนมืออื่นเขาก็จะมาจับอีก
พูดนะ
เอาเด้อ โอ้มันนี่มันเป็นลูกนี่
นี่ว่าต้นจับตัวนี้เนี่ย พี่ นี่
ห่วย ของโต มีเด้
มีบ่ โอ้เครื่องทางแล้วครับพี่น้อง ถึงมันดื่มไม่ได้ บริการคู่สาน้ำเนาะ
แม่น นั่นไปคุณน่ะก็มีมาพวก
ใช่ นะครับ จับมองกระโตก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวเขาจะเหยียบมันใช่ละ
เอาเลย
พี่มาพี่ละ
นี่ครับต้น
เอาหมองเก่าก่อน
กันก่อนกันก่อน คอยเกียร์ที่เกียร์โตกัน นั่นละ โอ้ย นะ มาลิงกี่ตุ่มย่ำแรงก็บาต้นเนาะ
ป้องกันน้ำได้บ่ว่าผู้เมย
เนี่ย มันได้ว่าต้น กดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องนะครับ
โอ้มันจะได้เป็นทางหรอว่าพูดไง
ไหนเป็นถังอ่ะเพราะว่า ผมปล่อยลงพันกว่าตัวครับพี่น้อง
เขาก็จับขายไปแน่เนาะ
จับขายไปแน่ล่ะ
โอ้
จับป่าย่ำแรงครับพี่น้อง ย่ำเศร้าก็ไปรับจ้าง นั่นยูโรปมันมีอีกบ่เดี๋ยวตอนนี้เขาก็มาจับที่หลังกันเลย เต็มถังเลย
เป็นปลายดีตอน
มีแต่ปลาดุกครับ ในหลุมมันมีเห็นบ่
พี่มันอยู่น้ำห้อยสีเท่าบาหู
ปลาดุกมันมากันเสียนลงดินตัว
เนี่ย เอาเขากันจ้ะ
เดียวนี่
เอาเด้อ มานี่
พี่ โอ้ย นี่นะ โอ้ยเต็มถังเลยครับพี่น้อง
โอ้วิธีจับมันแล้ว
นะ มันเบื่อไหมผมว่าบ้าต้น
เงี้ย
เดี๋ยวเว้ยเมื่อกระขอนนี่เนี่ย
เนี่ยมันก็ขอน สองตัว
จับไปเทใส่กระซังไว้ครับพี่น้อง สีฟังนี่มันดินดอกแดกดอกแดกอยู่ อย่างหลายเลย เอากระเสาออกก่อนครับเป็นทางมัน
เป็นทางมันลงมาบวกนี่
นอนแองๆอยู่พี่น้อง บ่าวพุ่มเป็นคนถ่ายทำนะครับพี่น้องถ้าที่จับก็จับได้อยู่ครับพี่น้องแต่ว่าต้นบ่ชำนาญกล้องคือผมนะครับ
อืม แม่ครับ
เวลาจับอาจจะสั่นในจังหน่อยพี่น้องก็สิเบิ่งบ่สบายหูสบายตาครับ พี่ พูดนะโอ้
พี่
โอ้ยพี่น้อง
มันอยู่ในห้อยตีน
<laughs> พี่ ย่างหลายเลย
ตัวเดียว
ไม่เหยียบให้มันเป็นหลุมไว้เนาะมันต้องอันลงมาต้น
เดี๋ยวมาอื่นนี่แหละนี่ถ้าเบิ่งมันสิขอนมาพุ่ง
นี่ปะ
ไม่
โอ้ นี่ มองนี่ครับพี่น้องเป็นกองเลย
เดี๋ยวเอาดีๆก่อน
ปลาดุกอันบิ๊กอุยด้วยครับตัวนี้ ปลาดุกพันธุ์ผสม ปลาดุกหน้าพันธุ์ผสมปลาดุกอัน
อู้ไม่หอดปลาคอ ปลาคอไม่ใส่ละ นั่น
ปลาขอนครับ
อ่ะไปน้ำกันนี่แหละ
นี่ครับทางโอ้ คือทางทางครับพี่น้องเฮ็ดหน้าทางทาง
หน้าติดทาง
หน้าติดทางครับ
บางเทื่อก็ดีใจดีใจเด้อพี่น้องบางเทื่อก็บ่ดีใจว่าคนเห็นหลาย
นี่ครับ
พูดไหมมันอยู่ตม
เอาตัวนี้ก่อน นี่ โอ้โหผมบ้าตัว ได้ปะ
เป็นอย่างที่บ่ได้
โอ้
นี่ยังบ่เบิดเด้นี่
พี่น้องหมองนี้เป็นกองอยู่ ได้ปะแหวกออกก่อนได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว เอาหมองนี้ก่อนซะบ่าวพุ่ม
หลายเลย มันเลื่อนไปถึงแล้ว
อุ้ย เดี๋ยว
มันไปป่า
เอาออกดีๆก่อน
อันนี้เป็นป่าหน้าได้ครับมันขอน ป่าจะมาเลี้ยงมันขอน
นี่ครับ เดี๋ยวหลายอยู่
แลนมากพี่น้อง ใส่กระตั้งไว้
มันเขาจะคูณมันให้มันไงมันจะไปขายพี่น้อง ไว้จะกินน้ำเนาะบ่าวพุ่มเนาะ
ครับ พี่
เดี๋ยว
คุณนะดินนกแดกโดกแดกอยู่พี่น้องมันนอน มองพี่แห้งหลายนึงพี่น้องคุณนะ โอ้
โอ้
ว่าพุ่มสีดำน้ำไหม
นะครับ
นี่นะโอ้
อุ้ยถังแล้วพี่น้องเลย
ปะปลาต้นเอาไปเทก่อนปะ
เอาไปเทศก่อนเลยจะมาจับไหมเนาะ
เอาไปเทก่อน
ไป
ครับพี่น้องเอาไปเทก่อน
มีได้ปะอุ้ยหนักตัวละ อึ๊บ
เทใส่กระชังไว้ก่อน อึ๊บ
โอ้ยพี่
<laughs> โอ้ย
เหมียว
แมวเอามากินครับพี่น้อง
โอ้ยแมวกับจับปลาได้บานนี้
แมวเอาปลาดุกมากิน มันบืนครับ เดี๋ยวเขาปล่อยลงนี่ครับพี่น้อง บ่อเตรียมไว้แล้วครับ ตัวนี้ให้นี่สิปล่อยปลาโดยเฉพาะครับ
เฮ้ยน้องบาพุ่มเนาะ
เดี๋ยวเลยปลาต้น นี่นะ โอ้ ดูนะพี่น้อง เต็มนึง นี่เวลาขุนมันจะขุนง่ายเวลาจับขายมันจะจับง่ายครับพี่น้อง
นั่นครับ
ปลาบานนี่เขาไปจับต่อครับพี่น้อง ไปจับต่อหรือว่าไปจับปลา ปลาบานนี่ปลาต้นปะ
ไป
เป็นไฮหน้าที่ว่าเขาใส่ปลาเรื่อยๆครับพี่น้องถ่ายคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ไปเอาไปจับอีก แมวก็ได้ปลามากิน
แม่ แมวได้ปลามากิน
มันจับ เดี๋ยวมันมี4ล็อกเลยครับ1 2 3 4ล็อกที่4นี่เลี้ยงปลาโดยเฉพาะ ทีนี้สิเห็นน้ำปัง3ล็อกครับ จับต่อกันเลยครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันขอนนะตรงใหญ่มันเห็นเบิด
เอาทีละตัวก็ได้เนาะ แต่มันเอาเนี่ย
เราต้นเอาเหือหมองโยก็ได้ นี่บ่ยิ
บ่มีบ่นี่ดิ
นี่ดิ นี่บ่
โอ้ย มันเขาห้อยตีนมาปุ๊บ
<laughs> นี่ พี่ดึงออกก็ได้ โอ้มันบืนไปพุ่น จับเบิดบ่น้อพี่น้องมัน
บ่ไปเอาไว้มื้ออื่นก็ได้
แต่ว่ามาจับตัวพี่ก่อนก็ได้บ้าต้น
หมอเอาหมอมันหลายก่อนหมอ
แม่นเอาหมองมันหลายก่อน
นี่เด้นี่เด้
เดี๋ยวมันสิแล่นไปหาน้ำเองมื้อเช้า
นี่
โอ้ หลายเลย
แบบหลาย
พี่กองอยู่ว่าต้น ดึงออกก่อนก็ได้ดึงหญ้าออกก่อน
เป็นกองเลย เอาเด้อ
เวลา
เป็น3โล
โอ้เป็นกล่องเลย
นี่ล่ะ
พูดนะโอ
โอ้้
โอ้ย พี่ฟ้าต้น มองว่าตัวสองตัวพี่เวลาจับหมองนี้มันจังจับง่ายไม่ได้ มันจังบ่เปิดไปนาน
โอ้ย หนาขาน้อยบานนี้ ผมจิล่ะ
พูดนะ พี่น้อง พี่มันเบื่อแล้วพี่ว่าต้นมาจับว่าต้นพี่ก่อน นี่ปะ
ตัวใหญ่
อยากแมวมันกินครับพี่น้อง
แม่มันจะลงมาอีกแล้วนี่
<laughs> มันเห็นแล้วเอาหมองทั้งบกก่อนมาต้นข้างผมมีบ่บ่ต้น
บ่มีบ่มีบ่พู
มีแต่หมองนี้บ่
แม่น
ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมงครับพี่น้อง
คู่มือนี่5 โมง6 โมงก็มืดแล้วเด้บ่าวพู
มืดแล้ว ยามมันตายครับ น้ำหลองน้ำรูมันหลองห้อยตีน
มา นี่ล่ะ
พี่
ไปเทก่อน
เทกันครับพี่น้อง ถ้าบ่จับนี่ตายเบิดแท้ครับ
ตายเบิดอีดีแล้ว
พี่เป็นโอ้ยผักหลายมองพี่
หลายเลย
โอ้ โอ้ นี่นะ เอาที่ว่าต้น
ยังบ่หน่อยเด้อ
นั่งหลายนึง พี่ว่าต้นมาเอาบางผีก่อน ของมันเรื่อยๆลงไปในน้ำพี่
โอ้ย ไม่มันยังสิออกอยู่
พี่ เอาใส่ก่อนก็ได้ ก็ได้ใกล้สิเบิดแล้วครับพี่น้องใกล้สิเบิดแล้ว
เราเงี้ยมันปักขึ้นในบ้าพุ่ม
ใกล้เบิดแล้วครับพี่น้องจากนั้นบ้าต้นปูนข้างในพูน ใกล้เบิดแล้ว
อันเนี้ยเดียว แบบหลาย
เป็นปลาดุกหน้าแล้วครับพี่น้อง
พี่ ข้างในพี่นั่นบ่อนจะมี
เอาไว้บ้าต้น โอ้โห นี่พี่น้อง มันสันหลังมัน
สันหลังป่า เดี๋ยวเอาได้ดินก่อน
นั่นน่ะ
ตัวนึงตัวนึง
นั่นน่ะตัวนึง
นี่ก็มีเลย
นั่นมาต้นข้างใน แบกออกมาก็ได้
เหยียบไปนะบ้า ปลาดุก
พี่น้อง ปลาดุกหน่อย
มันขึ้นไปพุ่นแล้ว
โอ้
โอ้ย
นั่นตัวนึงมาต้น
ไหน
ต้อง
โมเมน
แม่นบ่แม่นบ่
พี่
ไม่ได้บ่ นี่วะ
ที่ว่ายังอีกอยู่ดิ
ง่ายอยู่
ห้องสิบ่เห็น
นี่สองตัว โอ้เครื่องถังอีกแล้วครับพี่น้องเกี่ยวไปเทเกือบเต็มถัง เมื่อเบิดระบอกว่าต้น
เขาต้องมาเบิ่งมื้ออื่นเช้าบ่พูมื้ออื่นเนี่ยค่ำๆแบบนี้นะเขาจังสิเห็นมื้ออื่นจะมาเบิ่งเนาะ
ไปเทมัน นะพี่น้องอีกครั้งหนึง ไปเทมัน
ที่ไหนบ่หน่อยดิ
ง่ายหลายเลย พี่น้องเอามาที่ รอบสองครับพี่น้อง
เนาะบ่พูเนาะ
เทเลย โอ้นะโอ้ย
บ่หน่อยเด้อ
มาหน่อยครับพี่น้องย่างหลายเลยครับ
เป็นเงี้ยวก่อน
แต่ว่า <laughs> นี่ก็มีครับพี่น้องปลาดุกย่างหลาย เนี่ยตัวนี้เป็นบักหอยครับพี่น้องจักสีตายว่าตายเลยครับพี่น้อง นี่บักหอยหน้าครับเลี้ยงไว้ตัวนั้นเป็นปลาหมอโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเพจทาง YouTube ครับ รักน้อยๆก็ให้รักนานๆครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นขอฝากไว้สำนี้นะครับ สวัสดีครับหมดนะครับพี่น้องค่ำแล้ว <laughs> ตะวันรับขอฟาดแล้วครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ